4 ข้อที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับแมว 1. แมวไม่รู้จักชื่อตัวเอง จากงานวิจัยพบว่าแมวรู้จักชื่อและจดจำเสียงของเจ้าของได้ หูของแมวรับเสียงได้ดียิ่งกว่าสุนัข และสามารถหมุนรับเสียงได้รอบทิศทาง สาเหตุที่เวลานุชทาสเรียกแล้วทำไมแมวถึงไม่หันมานั้น เป็นเพราะว่าแมวเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะอินดี้ทำอะไรตามอารมณ์
Okay.
เรียกสั้นๆ ง่าย ๆ ว่า ไม่มีอารมณ์จะเดินมาหานั่นเอง 2. เลี้ยงแมวตัวเดียวแมวจะเหงา จริงๆ แล้วแมวเป็นสัตว์รักสันโดษ สามารถอยู่ตัวเดียวได้ เวลาแมวนั่งอยู่ตัวเดียวทำหน้าเหมือนจะเหงาๆซึมๆนั้น ไม่ได้แปลว่าแมวเหงา บางทีอาจจะแค่ง่วงนอน เราคิดไปเองทั้งนั้นว่าแมวอยากมีเพื่อนเล่น หรือจริงๆ แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าแมวไม่เหงา แต่เราอยากจะงอกแมวเพิ่มเอง 3. แมวสวบเพราะแมวรัก แมวของคนอื่นอาจจะใช่ แต่ไม่ใช่กับแมวเรา เดินผ่านสวบ ลูบหัว สวบ แรก ๆ ก็คิดว่าสวบเพราะรัก นานๆ ไปจึงเข้าใจว่ามันสวบเพราะมันเกลียดกูนี่แหละ 4. แมวอ้อนเพราะรัก หากเห็นแมวอ้อนแบบนี้ไม่ใช่อ้อนเพราะรัก การอ้อนแบบนี้เรียกอ้อนธุรกิจ และการอ้อนแบบธุรกิจนี้จะเห็นได้ทุกครั้งที่ถืออาหารเปียก หรือตอนที่กำลังหิว หากแมวของคุณได้กินจนสมใจแล้ว เป็นอันว่าธุรกิจได้ดำเนินกิจการเสร็จสิ้นจะเข้าสู่โหมดสวบธุรกิจทันที จริงๆ แล้วแมวไม่ได้เหมาะเลี้ยงในบ้าน แต่แมวเหมาะจะเลี้ยงที่กว้างๆ เช่น ลานวัด